เราเอา stuffing ข้างใน เยอะๆ เอามากที่สุดเราเราทำได้
ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยหรือเปล่า
เสร็จแล้วก็ดูน่ากินเนาะ
ว้าว
ครับ
น่ากินครับ
น่ากิน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสำหรับโบราณ
ครับผม
Christmas special ครับ เป็น ho ho bloody ho ด้านนี้อยากถามว่าสำหรับต่อหรือคนไทยอยู่เข้าใจ Christmas คืออะไร
Christmas เหรอครับ
ครับ
คนไทยยังยังไม่มี Christmas ครับผมแต่ว่า
ครับแต่ช่วงนี้ผมเห็นว่าที่ห้างที่ดึกที่ร้านอาหารเขาประกาศว่าเป็นวัน Christmas มี special Christmas menu มีอะไรบ้าง สรุปว่ามีความหมายอยู่เมืองไทยแล้ว
น่าจะ
สำหรับคุณอยู่คิดว่า Christmas คืออะไร
กินข้าวด้วยกันกับเจอหน้าเขาพบปะสังสรรค์กับครอบครัวไหม
ครับ
ทานข้าวดื่มหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกัน
อ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่งปีเขาน่าจะมีครั้งเดียว
กิจกรรมอะไรบ้าง
อย่างเช่นปิกนิก
ปิกนิก
อืม
ค่อยเจอบ่อยๆที่เมืองไทยเป็นจับฉลาก
อ๋อจับฉลากเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้อันนี้เป็นมันเกิดขึ้นในในเวลา
ใช่ใช่ใช่
Christmas ที่เมืองไทยครับสำหรับผม พูดตรงๆไม่มีศาสนาสรุปว่าผมไม่เชื่อในความหมายของ Christmas จริงจังแต่ Christmas มีความหมายสำหรับผมเยอะเพราะว่าต่อออสเตรเลียเป็นฝรั่งเรามี celebrate Christmas ทุกปี สำหรับผม Christmas คือเหมือนยูพูดมาเอาครอบครัวกับเพื่อนมาร่วมกันกินข้าวกัน celebrate กันแบ่ง present กันเป็นของขวัญ
อืม
สำหรับส่วนมาก
แลกของขวัญกัน
แลกแลกของขวัญส่วนมากสำหรับเด็กนะที่บ้านผมวันหลัง
แลกของขวัญ
Christmas เป็นวันสำคัญเพราะว่ามีของที่เหลือเยอะ ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งแล้วก็กินกินเป็นของที่เหลือเพราะว่าสำหรับ
ว้าว
Christmas ส่วนมาก เกี่ยวกับ excess excess คือของเยอะเราจะทำหลากหลาย Menu และหลากหลายครอบครัวจะมาเจอกันบางบ้านเขาบอกว่าเออโอเควันนี้ Christmas ปีนี้เจอกันที่บ้านนี้อ่ะครอบครัวนี้จะเอาแฮมมาครอบครัวที่นี้จะเอาสลัดมาแล้วก็แบ่งกันได้หรือบางบางบ้านเขาบอกว่าเออปีนี้ผมทำทุกอย่างให้
อ๋อ
เราได้บ้านวันนี้วันจะ
น่าสนใจนะครับ
ก็
อยากให้อยากให้ที่เมืองไทยเป็นอย่างนี้มั่ง
เป็นสนุก เป็นเป็นสนุกดีนะสิ่งที่ไม่ชอบเรื่อง Christmas เป็น Hallmark Holiday เป็น commercial aspect คือเหมือนผมพูดห้างมีประกาศว่าต้องมี Christmas แล้วก็ทุกห้างมีแบบ jingle bell jingle bell ทั้งวันทั้งคืนมันน่าเบื่อมากเลยและทุกคนมีอ่ามีพิเศษนี่พิเศษนั่น sale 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 แต่จริงๆสำหรับ Christmas ไม่เรื่องหนึ่ง Christmas เรื่องครอบครัว ถ้าอยู่ดู Christmas และแต่ละประเทศหรือแต่ละฝรั่งไม่เหมือนกันก็ที่ยุโรปกับรัสเซียกับออสเตรเลียกับอังกฤษไม่เหมือนกันแต่มีบางอย่างเป็นใกล้เคียงกัน Christmas มาจากศาสนาคริสต์
ครับผม
แล้วก็จริงๆเป็นวัน เกิดของ Jesus Christ คือเป็น
เขาคือใคร Jesus Christ
Jesus Christ เป็นน้องชายของ God แต่วันนี้ไม่อยากพูดถึงเรื่อง Jesus อยากพูดถึงเรื่องไก่ ไก่ออร์แกนิกดีมากจาก เกษตรกรแทนคุณฟาร์มใช่
ใช่ครับผมของพี่อำนาจแทนคุณฟาร์มเนาะ
พยายามนาจ แล้วก็ผมจะดูว่าหนึ่ง Menu ใน Christmas ที่เราทำที่บ้านผมคืออะไรไม่ได้ทำทุกอย่างเป็นเต็มที่แต่จะอธิบายเฉยๆให้ดู
วันนี้เชฟทำ Menu อะไรครับ
ไก่อบเพราะว่า Christmas เป็น มีอาหารเยอะแต่ต้องวางแผนคืออาหารง่าย เพราะว่าเป็นเวลาคนมาสมมตินะเป็นบ้านผมนะ ถ้ามาที่บ้านผมเรามีประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คนมาสำหรับวัน Christmas ก็ต้องวางแผนจะทำยังไงสมมติว่าส่วนมากบ้านฝรั่งมีเตาอบ ก็เราใช้เตาอบเยอะ วัฒนธรรม Christmas มาจากประเทศที่หนาวสสมัยก่อนนะ เพราะออสเตรเลียเป็นร้อนสำหรับ Christmas สรุปว่าวัฒนธรรมเราเป็นกินข้าวข้างนอกกินเบียร์กันแล้วก็เล่นคริกเก็ต
อ๋อ
แต่จริงๆ you ดูเพลง you ดูโฆษณาของ Christmas ทุกที่เป็นเข้าเรื่องหิมะ เข้าเรื่องความหนาว เข้าเรื่องขวาง
กวาง
ขวางมีมี
มีจมูก
จมูกจมูกแดง
อ่าฮะ
น่าจะเข้าน่าจะเข้าเมาตลอดนะจมูกแดงขนาดนี้
แล้วมี มีซานต้า มีซานต้าใช่ไหม
แล้วก็มีซานต้าโฮโฮโฮวันนี้เราทำไก่ดีกว่า ไม่ได้พูดซานต้าอ่ะไก่นี้เป็นไก่ออร์แกนิก ผมทำความสะอาดเฉยๆ แล้วก็ผมทำ stuffing เพราะว่า stuffing เป็นอร่อยนะ
มีอะไรบ้างครับ
หอม กระเทียม ขนมปัง พริกกระพองกระเทียมซื้อที่โบราณครับผมโบราณโกรเซนะครับ มีเนย มีเกลือมีพริกไทย
มีเกลือไหมครับเกลือ
เกลือซื้อที่โบราณเหมือนกันครับก็เก่งนะ
แน่นอน
you โฆษณาเก่งมากเลย ไก่เวลาเอาไก่กลับมาที่บ้านต้องดูว่าข้างในมีมีข้างในมีเครื่องในไหม
มีเครื่องในไหม
ถ้ามีเอาออกดึงออกเลยครับ เพราะว่าถ้าอยู่จะอบอบนานๆจะแห้งแน่นอนครับ
แล้วก็สังเกตดูที่หนังเนาะเผื่อมีขนที่มันยังไม่สะอาดเต็มที่
มีคนนั้นได้ ครับ แล้วก็เอาหัวออกก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ส่วนมากสำหรับไก่อบเป็นเอาขอกับหัวออก เพราะว่าจะไม่ง่าย แล้วก็เราจะเอาเคลียร์ข้างในจะหลังนิดนึงตัดแล้วก็
ซับแห้ง
ซับแห้งซับทุกอย่างเป็นซับเป็นซับเป็นซับซับ
ซับให้มันแห้ง ก็คือทำ ทำความสะอาดให้เขาแห้ง
ครับครับ
เนาะไม่ให้มีน้ำ
แล้วก็ เราเอา stuffing ข้างใน เยอะๆ เอามากที่สุดเราเราทำได้
ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยหรือเปล่า
เอออันนี้จะให้จะช่วยสำหรับไก่เราไม่แห้งเพราะมีความชื้น
มีความ มีความชื้น
แล้วก็ให้สุกเท่ากัน เพราะส่วนมากขาสุกช้ากว่าอกใช่ปะ
ครับผม
อันนี้จะให้สุกเท่ากัน
โอเค
แล้วก็พอมีมันฝรั่งกับฟักทองหั่นไว้คลุกกับกระเทียมคลุกกับเกลือ
ผงกระเทียม
แล้วก็พริกไทยดำแล้วก็น้ำมันน้ำมัน
ไทยดำ เอ่ยชื่อได้ไหม
จริงๆผมใช้น้ำมันมะกอกเพราะว่าเป็นหอมกว่า
โอเค ครับผม
แล้วก็ผมใช้เลมอนผิวผิวเลมอนใส่ได้ แล้วก็ผมใช้เลมอนสำหรับดิดช่อง แล้วก็อันนี้จะให้เป็นความชื้นอีกหนึ่ง
เอาเลมอนปิดช่องครับผมปิดช่องข้างหลังเพื่อที่เวลาอบสิ่งที่เรายัดเข้าไปมันจะได้ไม่หลุดออกมา
ครับ อ่า
โอเคครับ
อ่าแล้วก็มี
สูตรนี้เชฟได้มาจากไหนครับผม
สูตรนี้มาจากบ้าน
อืม
ทุกบ้านไม่เหมือนกัน
ทุกบ้านไม่เหมือนแต่ว่าที่บ้านเชฟใช้ทำอย่างนี้
ครับ แต่เป็นวิธีเป็นไก่เคี่ยนกันหมดเลย ก็ต้องใช้เตาอบ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มพริกไทย
ว้าว
เพิ่มเกลือ เอาข้าวโพดใส่ด้วยเอาผักอะไรก็ได้ แล้วก็เอาเตาอบที่ร้อนๆจริงๆถ้าที่บ้านไม่มีเตาอบนะอยู่สามารถเตรียมทุกการแยกกันแล้วก็เป็นเอากระทะมาเอาเตาย่างก็ได้แล้วเด็กคุณ
ทำอะไรได้
ประเด็นของ Christmas คือกินด้วยกัน แชร์ประสบการณ์
ถ้าเป็นเมืองไทยจะเป็นไงไก่อบปี๊บ ได้ไหม
โอ้พี่ไก่ฟางเหรอแบบ
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟางใส่เอาเอาเบียร์ข้างในใช่ไหมเออเก่งจัง
ใช่
ครับอาจจะใส่เตาอบนะ ก็เมื่อไรรอสุกจะอธิบายว่านอกจาก Menu ไก่เรามีอะไรบ้าง ส่วนมากสำหรับ Christmas มีที่บ้านผมนะทุกบ้านไม่เหมือนกันนะที่บ้านผมเราเน้นเป็นเนื้อสัตว์อบไว้หรือย่างสมมติว่าเรามีไก่อบ
ไก่อบ
หรือ turkey อบก็ได้ มีหมู
ซี่โครง
อ่ามันหมูหมูสามชั้นแล้วก็หมุน แล้วก็อบเหมือนกัน
อ๋อ โอเค
แล้วก็มีแกะคาหรือคาแกะหรือ
ครับผม ขาแกะ
เนื้อเนื้อลายติดกระดูกนะอบไว้แล้วก็มีสลัดหลากหลายแล้วก็มีอาหาร
มีสลัดด้วย
นะครับมีอาหารทะเล แบบมีกุ้งย่างมีปลาย่างมีเยอะแยะก็มีห้าสิบคนมากินนะ
ว้าว ทุกอย่าง โอเค
ต้องมีอาหารเยอะแยะเลยแล้วก็มีขนมปังแล้วก็หลังจากนั้นจะมีขนมส่วนมากมีฟรุตเค้กคือเป็นเค้กชนิดที่เอาผลไม้แห้งหมักกับแล้วสักสามเดือนก่อน Christmas แล้วก็วันวันก่อน Christmas เรา ใกล้เคียงอบก็ได้อบกับน้ำเราอบกับน้ำประมาณนั้น
น่าไปบ้านเชฟนะ
ก็อยากไปร้านเชฟสำหรับ Christmas เหมือนกัน
โอเค
ฮะแต่ส่วนมากผมต้องทำงานที่โปแลนด์นะครับ
งานคนเยอะครับ
สำหรับผมสิ่งที่สำคัญคือ Christmas คือครอบครัว แล้วก็อยากให้อยากให้ฝากทุกคนเข้าใจว่า Christmas สำหรับครอบครัวไม่ใช่ไม่เกี่ยวอยู่มีตังค์ซื้ออันนี้ซื้อนั้นซื้อนั้นเป็นอยู่กับครอบครัวดีกว่า
อยู่ที่ครอบครัวเนาะ
ครับแล้วก็เราต้องรอนะสำหรับไก่เซ็ตประมาณครึ่งชั่วโมง
ถ้าเชฟมีวิธีดูไก่ดูไก่ยังไงไหมครับว่าเสร็จหรือไม่เสร็จ
ก็ใช้ตาครับก็ดู
โอเคยังไง
ดูไก่ไก่เป็นยังไง แล้วก็หลังจากครึ่งชั่วโมงก็รู้ว่าโอเคแล้ว
<laughs>
no ดูว่าไก่เป็น golden brown
Golden brown คือสีเหลืองทอง
golden สีเหลืองทองใช่แล้วก็จะเป็นความหอมด้วยแล้วก็จะเอามีดมาก็ได้แล้วก็เจียบเสียบกับมันฝรั่งดูว่านิ่มไหม เสร็จแล้ว ก็ดูน่ากินเนาะ
ว้าว
ครับ
น่ากินครับ
น่ากินก็ดึงออกจากเตาอบไอ้ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีเพราะว่าต้องต้องหั่นใช่ปะต้อง
ใช่
เปิดให้
เวลาเราดึงออกจากจากเตาอบเลยเราไม่ต้องหั่นเลยใช่ไหม
ไม่ไม่รอก่อนให้เป็นพักผ่อนให้นอนให้สบายเหมือนเนื้อเวลาเราย่างเนื้อต้องต้องให้มีเวลาสำหรับ rest เนาะ
ต้องเรสด้วย
อืมนี่น่ากินนะ หอมหอมหอมสมุนไพร
ยังมีกลิ่นหอม หอมสมุนไพรที่ที่ใส่เนาะ
ใช่อันนี้ดู
อือหือ
อันนี้อร่อย
แทนข้าวไหม
ฮะ
อันนี้สำหรับแทนกินแทนข้าวได้ใช่ไหม
ก็ฝรั่งไม่เคยกินข้าวเรากินกับขนมปังหรือกินอะไรไม่ได้กินกับข้าว นี่หั่นให้เลยนี่
อืม
อ่ะแล้วก็เวลากินยูต้องทำเหมือนเขาทำในช่องทีวีนะว่า สุดยอดนะ ถ้าไม่ทำนะผมจะร้องไห้ร้อนนะ
เอาแล้วนะครับผม
ร้อนนะร้อนนะ
โอเคอร่อยมาก
อืม
อืม
ส่วนมากเราจับเป็น platter ได้นะแล้วก็เอาทุกคนมาเลยเป็นเอาจานแล้วก็มากิน ให้เป็นเต็มที่แล้วก็มาหลายรอบเราตั้งอาหารไว้ตั้งแต่เที่ยงแล้วก็ส่วนมากคนกลับบ้านประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม
ครับผม
ก็กินข้าวแบบสามสี่รอบ ที่โบราณเราไม่มี Menu นี้นะครับเพราะว่าเราทำอาหารไทย
ทำไมเอ่ย
แล้วก็วัตถุดิบเรามีแค่แค่ไก่กับบางบางอย่างนะถ้าอยากซื้อได้โบราณโกรซ่าแต่สิ่งที่เรามีถ้าอยู่สนใจเรื่อง Christmas คือเรามี team building ใน Bolan Education เราทำเป็น corporate event เพื่ออยู่มีบริษัทหรือทีมอยากให้เป็นสร้างความในทีมมากขึ้นเรามาที่นี่แล้วก็เรามีกิจกรรมสำหรับทีมทำกิจกรรมร่วมกันแข่งกันเล่นกันสนุกกันแล้วก็หลังจากนั้นกินข้าวกันได้ถ้าสนใจติดต่อเราตาม
กิจกรรมร่วมกัน
Facebook นะครับหรือเว็บไซต์นี้นะคะ